สิ่งที่คุณทำคนเดียวไม่สำเร็จจะสำเร็จได้เมื่อคุณอยู่กับคนอื่น ในสังคมที่มักยกย่องความสำเร็จของแต่ละคนนะครับ บางครั้งเราก็ลืมพลังอันมหาศาลของการทำงานร่วมกัน ของการรวมตัวกันเพื่อจุดประสงค์ร่วมกัน ความจริงก็คือไม่ว่าเราจะมีความสามารถมีไหวพริบหรือมีแรงผลักดันเพียงใด สิ่งที่เราสามารถทำได้ตัวตัวเราเองนั้น มันก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน นี่ไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเข้มแข็งที่เกิดจากความสามัคคีและการทำงานร่วมกันเป็นทีม ลองนึกถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ดูนะครับในประวัติศาสตร์ เช่น การลงจอดบนดวงจันทร์ ความก้าวหน้าทางการแพทย์ หรือการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ทางเทคโนโลยีต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการทำงานร่วมกัน สิ่งเหล่านี้มันเป็นจุดสุดยอดของความเชี่ยวชาญร่วมกันในสาขาต่างๆ มุมมองที่มีหลากหลาย ความพยายามที่จะทำงานร่วมกัน มันจะทำให้งานสำเร็จ เราจะรวบรวมความรู้ทักษะและประสบการณ์อันมากมายไว้ด้วยกัน การทำงานร่วมกันนี้ ช่วยให้เราจัดการปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์มากขึ้น ค้นหาแนวทางแก้ไขหรือสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ การบรรลุเป้าหมายมากกว่าที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง การทำงานร่วมกันมันจะทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของกันและกัน และชดเชยจุดอ่อนของบุคคลต่างๆ ที่มาทำงานร่วมกัน ซึ่งนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เป็นผลรวมของส่วนต่างๆ นอกจากนี้การสร้างการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ยังช่วยส่งเสริมความรู้สึกเป็นทีม เป็นส่วนหนึ่งของทีม มันสอนให้เราเห็นถึงคุณค่าของการเอาใจใส่ ความเข้าใจ การสื่อสาร ในสภาพแวดล้อมของการทำงานร่วมกันเป็นทีมนั้น เราเรียนรู้ที่จะรับฟังเคารพมุมมองที่แตกต่าง และเจรจาและประนีประนอม สิ่งเหล่านี้ไม่เป็นเพียงทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงานร่วมกันเป็นทีมเท่านั้น แต่มันเป็นทักษะชีวิตที่สำคัญที่จะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ส่วนตัวเรากับความสัมพันธ์ทางอาชีพของเราได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงานร่วมกันผลักดันเราไปสู่โลกที่เชื่อมโยงกันมากขึ้น เมื่อเราทำงานร่วมกันเป็นทีม เราตระหนักถึงการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราเข้าใจดีว่าการกระทำของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อผู้อื่น แล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานก็ดี สังคมเราก็ดี โลกของเราก็ดี การตระหนักรู้เป็นก้าวแรกสู่การสร้างอนาคต ดังนั้นน่ะลุงตี่อยากแนะนำนะครับให้คุณยอมรับพลังของการทำงานร่วมกัน เข้าถึงผู้อื่น สร้างสะพาน สร้างเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวก็ได้ ในชุมชนก็ได้ ในที่ทำงานก็ได้ ความสำเร็จที่สำคัญที่สุดจะมาจากการทำงานร่วมกันที่เป็นทีม ที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นและไปไกลได้มากขึ้นจำไว้ว่าสิ่งที่เราทำคนเดียวไม่ได้ทำสำเร็จไม่ได้ แต่มันอาจจะเกิดความสำเร็จได้ ถ้ามีการรวบรวมความพยายามของเราร่วมมือกันเป็นทีม แล้วเราสามารถบรรลุสิ่งที่พิเศษสุดได้ ตอนนี้ลองเล่าให้ลุงตี่ฟังหน่อยว่า ทีมงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ลองคอมเมนต์กันมานะครับ แล้วลุงตี่จะมาตอบให้ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO